ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านตาขุน มุ่งส่งเสริมพัฒนาประชาชนให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต อันจะนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมการรู้หนังสือ กิจกรรมจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้จัดการศึกษาระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมจัดการศึกษาตามอัธยาศัย จากความศรัทธาของผู้บริหารและบุคลากรทุกคนที่มีต่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะน้อมนำมาปฏิบัติในการพัฒนาตน พัฒนางาน ทั้งระดับบุคคล ระดับองค์กร ระดับชุมชน และถ่ายทอดสู่นักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไป ส่งผลให้ กศน.อำเภอบ้านตาขุน เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกระบวนการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งต่อมาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ถูกกำหนดเป็นนโยบาย นำมาขับเคลื่อนสู่การบริหารจัดการ การพัฒนาบุคลากร การเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และกิจกรรมจัดการศึกษาต่อเนื่อง ทุกกิจกรรมสู่นักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ โดยครูกศน.ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การลงมือปฏิบัติ การถอดบทเรียน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมในวิถีชีวิต ได้ถูกเชื่อมโยงกับหลักคำสอนของพ่อ ครั้งแล้วครั้งเล่า วันแล้ววันเล่า จนเกิดเป็นอุปนิสัยพอเพียงของนักศึกษาขั้นพื้นฐาน และประชาชนทั่วไปในชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ เกิดความสมดุลในวิถีการดำเนินชีวิต เกิดความสมดุลทางด้านเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ส่งต่อนวัตกรรมที่ภาคภูมิใจในทุกตำบล ในทุกพื้นที่ โดยครูกศน.นักศึกษากศน.และเครือข่ายภูมิปัญญาในชุมชน สำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้ดำเนินการให้กลุ่มเป้าหมาย ได้ขยายผลการถอดบทเรียน ตามหลักการ สอง เงื่อนไข สาม หลักการและ สี่ มิติ อย่างลึกซึ้งด้วยความมุ่งมั่นศรัทธาที่พร้อมขยายผล เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาอย่างยั่งยืน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านตาขุน จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยขับเคลื่อนตามหลักแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้